พี่น้อง อันนี้ซีลวกกินตอนเย็น อันนี้คือสองห่อนะทุกคน ลงไปเลย ค่ะพี่น้องจะมารีวิวเส้นขนมจีนให้ดู อันนี้แค่แบบสองห่อเองนะ ว่าเหนียวนุ่มหรือยาวไม่ยาวนะทุกคน อุ้ย อืม อืม บอกเลยค่ะทุกคน ยาวสมใจ ได้สม อันคำล่ำลือเนาะ เพราะฉะนั้นสนใจนะคะ ทุกคนก็ ทักแชทหรือว่า inbox หาน้องเงินได้เนาะ